การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ
เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ตั้งอยู่ในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ใต้สุดแดนสยามของประเทศไทย มีชายแดนติดต่อกับรัฐเคดาและรัฐเปรักของประเทศมาเลเซีย คำว่าเบตง คนในพื้นที่เรียกบือตง มาจากภาษาท้องถิ่น แปลว่าไม้ไผ่ มีพื้นที่ห่างจากจังหวัดยะลาระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร การเดินทางสัญจรค่อนข้างลำบาก เนื่องด้วยสภาพพื้นที่ของอำเภอเบตง ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบสูง เนินเขา ลุ่มน้ำ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเก้าร้อย ฟุต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม นำโดยนายวชิระขวัญเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม และดอกเตอร์วัชระจันทรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การยูนิเซฟไทยแลนด์ ที่มอบรถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่าน การเขียน ให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ได้รับการสนับสนุนรถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library เป็นคันแรกในพื้นที่ของภาคใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ได้สนับสนุนและส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดจำนวน สามสิบสอง แห่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีความขาดแคลน แหล่งเรียนรู้ของห้องสมุด หนังสือส่งเสริมการอ่านที่เหมาะสมกับช่วงวัย และเป็นพื้นที่ห่างไกล มีความเสี่ยงต่อการเดินทางของครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ได้ตระหนักและให้ความสำคัญของการอ่านเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดทำโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ม ร่วมกับองค์การยูนิเซฟไทยแลนด์ และจัดหาหนังสือส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย จากการออกนิเทศติดตามโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ และโครงการรักการอ่านของโรงเรียนในสังกัดพบว่า โรงเรียนยังขาดการดำเนินงานด้านส่งเสริม ให้ผู้เรียนรักการอ่าน ภายในห้องสมุดมีหนังสือจำนวนน้อยมากที่เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน และขาดแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการอ่านการเขียนเป็นอย่างยิ่ง การดำเนินงานการออกบริการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ไปสู่โรงเรียนในช่วงภาคเรียนที่ผ่านมา ได้ให้บริการแก่โรงเรียนในสังกัด โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมนิทาน Delivery ส่งเสริมการอ่านน้องอนุบาล เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่านของเด็กอนุบาลในแต่ละระดับชั้น กิจกรรมนี้ทางรถห้องสมุดเคลื่อนที่จะดำเนินการส่งปากกาอัจฉริยะพร้อมหนังสือถึงห้องเรียน โดยครูที่ดูแลนักเรียนจะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ประจำรถห้องสมุดทราบว่าจะใช้หนังสือเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการสอน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมหนังสือเพื่อน้องสู่ห้องเรียนนักอ่าน เพื่อส่งเสริมการจัดเรียนรู้ของครูในแต่ละระดับชั้นที่เป็นความต้องการของครูผู้สอน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสนับสนุนหนังสือเพิ่มเติมให้ครู เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน กิจกรรมที่สาม ชวนน้องท่องโลกกว้างอ่านหนังสือ โดยให้นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์ชนิดพกพาและแท็บเล็ตแก่นักเรียนที่มีความต้องการสืบค้น ความรู้จากอินเทอร์เน็ต กิจกรรมนี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีอุปกรณ์แท็บเล็ตพร้อมอินเทอร์เน็ตบริการให้นักเรียนที่ต้องการใช้สืบค้นข้อมูล และเนื้อหาวิชาเรียน กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมถามตอบมอบรางวัล โดยมอบรางวัลสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม การตอบคำถาม กิจกรรมถามตอบมอบรางวัล เป็นกิจกรรมที่ทางเจ้าหน้าที่ประจำรถห้องสมุดเคลื่อนที่ จะมีการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมถามตอบ โดยจะใช้คำถามจากหนังสือที่นักเรียนนำไปอ่าน กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับนักเรียน โดยทางเจ้าหน้าที่รถห้องสมุดจะนำ Animal Jigsaw Puzzle ระบบร่างกายมนุษย์ บัตรคำพูดได้ กิจกรรมระบายสี กิจกรรมวัวชวนคลาน ให้นักเรียนนำมาทำกิจกรรมเพื่อฝึกสมาธิ การสังเกต และพัฒนาความจำ กิจกรรมที่หก กิจกรรมการยืมคืนหนังสือ สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการอ่านหนังสือที่บ้านร่วมกับผู้ปกครอง และครูผู้สอนที่มีความต้องการใช้หนังสือ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมไดโนเสาร์มหาสนุก เป็นกิจกรรมนันทนาการกับไดโนเสาร์น้อย เช่น เล่นประกอบเพลงโดยใช้เพลงเพื่อการเรียนรู้ เพื่อผ่อนคลายให้เด็กนักเรียน สรุปในภาพรวมจุดเด่นของโครงการ รถห้องสมุดเคลื่อนที่สามารถออกให้บริการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ร่วมกับหนังสือ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน ครูได้อย่างทั่วถึง สร้างโอกาสให้เด็กนักเรียน ครูเข้าถึงหนังสือ และเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเขียน ช่องทางประชาสัมพันธ์ กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library เพจประชาสัมพันธ์กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามและเพจประชาสัมพันธ์กิจกรรมกลุ่มนิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามขอขอบคุณองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรถห้องสมุดเคลื่อนที่ Mobile Library ขอบคุณครับ